เกรทย้ำชัดๆอีกรอบสถานะเก้าสุภัสรามีลุ้นผีผลักไหมสาวกชาวจิ้นร้องว้ากกันเป็นแถวเมื่อล่าสุดพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรออกมาเปิดเผยล่าสุดถึงสถานะกับเก้าสุภัสราที่เหมือนยังหยอดกันไปมาในไอจีบอกชัดผีไม่ผลักทั้งตนและเก้าบริสุทธิ์ใจจะเป็นพี่น้องกันมันไม่ได้มีจุดที่จะคิดว่าเราจะจีบไม่จีบกันไหมเพราะทำงานด้วยกันมาสนิทกันมากความแมนของเขาเลยรู้สึกว่าอยู่ในตำแหน่งพี่น้องกันแบบนี้มันน่ารักดีแล้วเห็นโมเมนต์คลั่งรักของเพื่อนๆบอยปกรณ์และอาเล็กธีรเดชก็รู้สึกน่ารักดีแต่ตัวเองก็แฮปปี้ตัวเองในแบบนี้ไม่ต้องมีใครก็มีความสุขได้ลูกเรือล่ะคะว่ายังไงจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ